เฉพาะเจ้าชายสายเสมออย่างในโดง วี เจ็ด เรื่องการบริหารเวลาให้เหมาะสมและรีบลุกจากที่นอนเช้านี้พ่อหนุ่มแบทแมนก็รีบ take ตัวออกจากเตียงยังไม่อิดออดผมขอปรบมือให้เลยครับตุ้ยก็ขอมาซ้อมอยู่ที่หน้าคอมนะครับเพื่อร้องเพลงของเขาให้เข้าปากและแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ลงไปเจอผีเสื้อตอนดอกไม้ ฉันก็คิดถึงเธอจับใจแทบขาด ทนเจ็บทรมาน ความทรงจำมันเรียกร้องเธอ สักวัน เธอกลับมา
เข้าคลาสเหล่านักล่าฝันจึงได้แบ่งกลุ่มชายหญิงเพื่อฝึกซ้อมร้องเพลงหมู่โดยหกหนุ่มรวมตัวกันที่ห้องแดนซ์เพื่อฝึกซ้อม blocking เพลงนางแมวครับ
ของบอย บอยลืมตรงนี้แล้วอะ ตรงที่เนี่ยตรงที่ต้องมาหางตาแล้วก็ ตอนจบเออ
งงงก็เลยนึกว่าปกติ
ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเถิบมาตรงนี้ต่อเออตรงนั้นก็ได้
ตอนเช้ากล้ามเนื้อยังไม่ยืดเลยว่ะ
ของเราต้องสูงเว้ยพี่
มันเมื่อยจริงๆเลย
ง่วงเลย เจ็ดแปดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ช้าช้าช้า เอาใหม่ไหมเอาเมื่อกี้ใหม่ไหม
มั่ว
ทำไมนะ เอา เอาตอนแรกใหม่อะ
ฮะ
เอาตอนแรกใหม่เถอะ
เฮ้ยหรือว่าเราจะนับก่อนถ้ามันยัง
โคตรมั่วเลย
ไม่แม่น
ก็นับไปนับตามเสียงเพลงเลยอ่ะได้อยู่นะเมื่อกี้
ก็นับนับในนับในใจอ่ะนับไปเลยอ่ะ
แต่ว่าตอนมันต้องหมุนแล้วค่อยสไลด์สไลด์เข้าไปเลยไม่ใช่เหรอหมุนก่อนแล้วค่อยสไลด์เข้าไปเลย
เออต้องหมุนก่อน
อ่ะรอ แต่เมื่อกี้หัวมันมาเองเลยนะตอนนี้
เออมันไปของมันเองอ่ะ
มาเองเออไปเอง
เออมันมาเองเพราะเราซ้อมเยอะ
เดินประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
อ่ะ
เอาเลย จัดมา
เอาจริงเว้ย
เมื่อกี้มันไปเองไม่ได้นับด้วยซ้ำเลยเมื่อกี้โดน
เอา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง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 สามสี่ห้าหกเจ็ด
เห็นนางนวลของเพื่อนตูนเพี้ยนสะบัดไม่บินลู่ลมสักทีนะครับสองหนุ่มก้อและตุ้ยก็เลยขันอาสาทำหน้าที่เทรนเนอร์จำเป็นช่วยเช็คคีย์พร้อมให้คำแนะนำนักเรียนตูนอย่างจริงจังครับ
จุดหมายในใจเจ้าคงต้องมี ห่างจากตรงนี้ไปอีกไก หากวันไหนคลื่นลม
ทำไมตรงท้ายมันแปลกๆวะ
ดนตรีดนตรีผิด
กระหน่ำเจ้าคงช้ำเมื่อมองไม่เห็นใคร
เหรอ
แต่นางนวลเอ๋ยเจ้าไม่เคยท้อใจ
ตรงนี้เนียนเลยตูน
กลับยังบินตรงไปเหมือนเช่นเค
ตรงไหนมันสูงนี่ตูนมันเนียนนะเว้ย
ย
เช่นเคยนะ
นางนวลเจ้าเอ๋ยเจ้าคงมั่นใจ
ยังเพี้ยน ยกมา มั่นใจ
แม้มันจะไกลลับตา คงพบอะไรที่ดีสักครา อยู่ที่ขอบฟ้าอันห่างไกล
แต่มันก็มีท่อนที่มันต้องลงต่ำอย่างความหวังก็ยังมีกับเหมือนเช่นเคยอ่ะ
อืม
แต่ความหวัง เอ้ย
นางนางนวลใช่ปะ
นางนวลเจ้าเอ๋ย
คนละคีย์คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องกันเลยอะ
นางนวลเจ้าเอ๋ยทะเลกว้างใหญ่ เห็นเพียงแต่ขอบฟ้าไกล
ไอ้นี่ก็ว่ามันคือขึ้นสูงได้มันขี้เกียจเองอะตุ้ยอะ
เออ
มันทรมานให้ผมร้องทั้งเพลงผมว่าตาย
แต่มันขี้เกียจ อ่าไหนลองมาใหม่ดิ
ตัวเจ้าก็ยังคงบินมุ่งไป
ชัดๆอ่ะ
อันนี้มันต้องเป็นเสียงลมนะ
มันมันลมมันลมแต่คีย์ต้องชัดไงเออ
ตัวเจ้าก็ยัง
คงบินมุ่งไป
คงบินมุ่งไป
แต่ตุ้ยร้องลมไม่ค่อยได้เหมือนกันว่ะไม่รู้ยังไง
อาจจะมีแต่ความหวังก็ยังมี
อ่ะ
แต่ความหวังก็ยังม
ตรงคีวามหวังต้องชัดนะแต่ความหวังก็ยังมี
อ่ะ
อาจจะเหนื่อยแต่ความหวังก็ยังม
เพราะเหนื่อย เห็นป่ะ ที่ครูแบ่งีไว้อะมันจะแบ่ง
ก็ยังเหรอไม่ใช่ก็ยังก็ยังไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
ก็ยังมี
ก็ยังมีไปอ๋อ
อาจจะเหนื่อย
เนี่ยตรงนี้ต้อง feel เหนื่อยอย่างเมื่อกี้นี่
อาจจะเหนื่อยแต่ความหวังก็ยังม
แต่ความหวังก็ยังมี
พอเหนื่อยก็
ี
อย่างเงี้ย
เหนื่อยพอความหวังมาก็เสียงดัง
เออ
อาจจะเหนื่อยแต่ความหวังก็ยังมี